เสียงกระซิบจากดวงดาว มันไม่ใช่แค่เสียงลม แก้ว ตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลที่เก่าเก็บบนหิ้งในห้องใต้หลังคา จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงแว่วมาแผ่วเบา ราวกับมีใครกำลังเรียกหา ทั้งที่มันควรจะถูกลืมเลือนไปตลอดกาล หัวใจที่เคยหยุดนิ่ง เต้นระรัวด้วยความสงสัย แสงจันทร์ลอดผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆ สาดส่องลงบนดวงตาพลาสติกไร้ชีวิต ทว่าจิตวิญญาณที่หลับไหลมานานกลับลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง แก้วตัดสินใจทิ้งความกลัวอันหนาวเหน็บไว้เบื้องหลัง มันกระโดดลงจากหิ้ง เสียงตุ๊บเบาๆดังขึ้น ก่อนจะเริ่มคลานสำรวจไปตามพื้นไม้ผุพัง ตรงไปยังต้นเสียงที่ดังมาจากช่องลมเล็กๆริมเพดาน ใครกันนะที่เรียกฉัน ความอ้างว้างในห้องใต้หลังคานี้ไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาส่งเสียงได้ ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ แก้วพึมพำกับตัวเอง ขณะใช้มือปุกปุย ค่อยๆดันตะแกรงช่องลมออก ร่างเล็กๆ ยื่นออกไปสู่อากาศยามค่ำคืนที่เย็นเยียบ ทันใดนั้นร่างของแก้วก็ร่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็ว มันหลับตาปีเตรียมรับแรงกระแทก แต่แทนที่จะเป็นพื้นแข็งๆ กลับเป็นอะไรบางอย่างที่นุ่มนิ่มและมีชีวิต ระวังหน่อยสิเจ้าหมีน้อย เสียงใสราวหยาดน้ำค้างดังขึ้น แก้วลืมตาขึ้นช้าๆ พบว่าตัวเองนอนอยู่บนปีกอันแข็งแกร่งของแมลงปีกแข็งที่มีสีดำเหลือบเขียวมรกต ดวงตาหลายคู่ส่องประกายวิบวับ ฉันชื่อราตรี ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งรัตติกาล เจ้ากำลังตามหาอะไรอยู่ ราตรีถามด้วยน้ำเสียงสงสัย ผม ผมได้ยิน เสียง เสียงเรียกจากข้างบนนั่น แก้วชี้กลับไปยังห้องใต้หลังคา เสียงนั้นมันมาจากที่ไกลแสนไกล มาจากดวงดาว ราตรีพูด พลางเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ดาวดวงนั้นกำลังจะดับสูญ แสงสุดท้ายของมันกำลังเรียกหาผู้ที่จะช่วยชีวิต ราตรีอธิบายว่า เสียงที่แก้วได้ยินคือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากดาวดวงหนึ่งที่กำลังจะสูญสลายไปตลอดกาล แสงของมันกำลังอ่อนลงทุกขณะ และหากมันดับไปโลกทั้งใบจะมืดมิด แก้วรู้สึกถึงความรับผิดชอบอันหนักอึ้งที่ถาโถมเข้ามา แล้วผมจะช่วยได้ยังไงครับ ราตรีโน้มตัวลงมาใกล้ เจ้าคือผู้ที่ได้ยินเสียงนั้นเป็นคนแรก เจ้าจึงเป็นความหวังสุดท้าย พวกเขาออกเดินทางข้ามผ่านผืนป่าอันมืดมิด สู่ยอดเขาสูงเสียดฟ้า ราตรีใช้ปีกอันแข็งแกร่งพาแก้วทะยานผ่านหมู่เมฆสู่ห้วงอวกาศอันเวิ้งว่าง เบื้องหน้าคือดวงดาวดวงหนึ่งที่กำลังส่องแสงริบหรี่พลางส่งเสียงคร่ำครวญ เราต้องส่งพลังแห่งความหวังไปให้มัน ราตรีกล่าว แก้วมองไปยังดวงดาวที่กำลังอ่อนแรง ก่อนจะนึกถึงความทรงจำอันอบอุ่นที่มันเคยมีกับเด็กๆที่เคยเล่นกับมันในอดีต ความรัก ความผูกพัน เสียงหัวเราะเหล่านั้น คือพลังงานบริสุทธิ์ที่มันสามารถมอบให้ได้ ผมมีความทรงจำเหล่านั้น แก้วหลับตาลง พลังงานแห่งความรักและความหวังที่เคยถูกเก็บงำไว้ ค่อยๆถ่ายทอดออกไป ราตรีเองก็รวมรวมพลังแสงจากตัวของมันเอง ประสานกับพลังของแก้ว ก่อนจะปล่อยออกไปเป็นลำแสงสีทองสว่างไสว พุ่งตรงไปยังดวงดาวที่กำลังจะดับสูญ แสงนั้นโอบอุ้มดวงดาวไว้ ราตรีและแก้วเฝ้ามองด้วยใจระทึก ทันใดนั้น ดวงดาวก็ส่องแสงสว่างขึ้นอีกครั้ง สว่างกว่าเดิมเสียอีก เสียงกระซิบจากดวงดาวกลับกลายเป็นเสียงเพลงแห่งชัยชนะ พวกเจ้าได้ช่วยข้าไว้แล้ว แก้วรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อดวงดาวกลับมาส่องแสงอีกครั้ง โลกทั้งใบก็พลันสว่างไสวขึ้นมา ราตรียิ้มให้กับแก้ว การเดินทางของเจ้าเพิ่งเริ่มต้นนะ เจ้าหมีน้อย